สวัสดีค่ะ ดิฉันจะนำเสนอหนังสือเรื่อง Burnt Out to Lit How to Reignite the Joy of Leading People เน้นแนวทางฟื้นฟูความกระตือรือร้นในการนำทีม โดยเฉพาะกำลังรู้สึกเหนื่อยล้า มีพลังใจในการบริหารมากขึ้นค่ะ หัวข้อการนำเสนอ 01 ข้อมูลหนังสือ 02 ส่วนเนื้อหา 03 วิจารณ์หนังสือ 04 การนำไปประยุกต์ ข้อมูลเกี่ยวกับหนังสือ ชื่อหนังสือ Burnt Out to Lit How to Reignite the Joy of Leading People ผู้แต่ง Daisy Auger Dominguez ปีที่พิมพ์นะคะ 2024 หรือพุทธศักราช 2567 สำนักพิมพ์ HarperCollins Leadership จำนวนหน้า 256 หน้า ราคาโดยเฉลี่ย 28 ดอลลาร์ หรือราคาประมาณไทย 950 บาท ถึง 1,050 บาท ISBN 13 978139 425 4293 ส่วนเนื้อหา หนังสือเล่มนี้แบ่งออกเป็น 4 ส่วนหลักค่ะ รวมทั้งหมด 8 บท โดยแต่ละบทเน้นเรื่องการฟื้นฟูภาวะผู้นำที่เหนื่อยล้าและหมดไฟ ภาคที่ 1 Recognizing the Fire การสังเกตไฟที่กำลังลุกไหม้ค่ะ บทที่ 1 นะคะ จะรู้จักสัญญาณของภาวะหมดไฟหรือ Burnout แนะนำสัญญาณและอาการของ Burnout ที่ผู้นำหลายคนประสบ เช่น อาการเหนื่อยเรื้อรัง เครียดสะสม หรือรู้สึกหมดแรงในการทำงาน ชี้ให้เห็นว่าการรับรู้ตัวเองเป็นก้าวแรกในการฟื้นฟูความสุข และพลังในการนำทีม ภาค 2 Navigating the Flame การรับมือกับเปลวไฟ ภาคนี้นะคะจะมีทั้งหมด 3 บทค่ะ มีบทที่ 2 และบทที่ 3 และก็บทที่ 4 ค่ะ บทที่ 2 นะคะจะพูดถึงการจัดการปัญหาหลายด้านพร้อมกันค่ะนำเสนอวิธีการจัดลำดับความสำคัญ และการบริหารเวลาเมื่อเผชิญงานหลายด้านค่ะ แนะนำเครื่องมือและกลยุทธ์ให้ผู้นำรับมือความท้าทายในชีวิตจริง บทที่ 3 นะคะ การควบคุมอารมณ์โกรธและความเครียด สอนการจัดการอารมณ์ของตัวเองอย่างมีสติ เพื่อไม่ให้ความโกรธหรือความเครียดส่งผลกระทบถึงต่อทีมค่ะ มีการอธิบายเทคนิคการผ่อนคลายและการสร้างความสงบภายในด้วยค่ะ บทที่ 4 นะคะ จะเป็นการสนทนาอย่างจริงใจและปล่อยวางสิ่งที่ถ่วงใจ แนะนำการพูดคุยตรงไปตรงมาอย่างใส่ใจ เพื่อแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในทีม การปล่อยวางเรื่องที่ถ่วงใจให้ผู้นำมีความชัดเจนและมีสมาธิมากยิ่งขึ้นค่ะ ภาคที่ 3 นะคะ Leading to an Inferno การนำทีมท่ามกลางไฟร้อนค่ะ ในภาคนี้นะคะจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 บทค่ะ มีบทที่ 5 และบทที่ 6 และก็บทที่ 7 ค่ะ บทที่ 5 นะคะจะเป็นการผู้นำในประเด็นความหลากหลายความเสมอภาค และการมีส่วนร่วม DEIB ค่ะ ให้แนวทางในการสร้างความเท่าเทียมและความยอมรับความหลากหลายในทีม ชี้ให้เห็นว่าผู้นำที่เข้าใจ DEIB นี้นะคะ จะสร้างความวัฒนธรรม องค์กร ที่เข้มแข็งและเชื่อมต่อกับทีมได้ดี บทที่ 6 นะคะ การเปลี่ยนความยากลำบากให้เป็นแรงบันดาลใจ และแนะนำวิธีมองปัญหา เป็นโอกาสในการเรียนรู้ ใช้ตัวอย่างและเรื่องราวจริง เพื่อให้ผู้นำเห็นแนวทางเปลี่ยนความท้าทายเป็นแรงผลักดัน บทที่ 7 นะคะ การพัฒนาตนเองให้เป็นผู้จัดการที่ทีมต้องการ สอนทักษะความเป็นผู้นำที่ทีมอยากตาม เช่น การฟัง การให้คำปรึกษา และความเป็นมืออาชีพ เน้นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และแรงบันดาลใจให้ทีมทำงานร่วมกันค่ะ ภาคที่ 4 นะคะ Beyond Burnout ก้าวข้ามภาวะหมดไฟค่ะ ในภาคนี้จะมีแค่1บทก็คือบทที่ 8 นะคะ เป็นวิธีการพ้นภาวะ Burnout และสร้างพลังใหม่ สรุปแนวทางฟื้นฟู พลังภายในและการสร้างความสุขในการทำงาน มี 7 วิธีปฏิบัติเช่น การตั้งเป้าหมาย หรือ Reframe Inner Script การสร้างสมดุลชีวิต หรือ Balance Work and Life การเติมพลังงานนะคะ และแรงบันดาลใจให้ตนเอง แนะนำวิธีการเปลี่ยน balance ให้กลับเป็นแรงบันดาลใจ และพลังในการนำทีมค่ะ เนื้อหาและความโดดเด่น หนังสือเล่มนี้นะคะ มุ่งการช่วยผู้นำและผู้จัดการ ที่กำลังเผชิญภาวะหมดไฟ ให้ฟื้นฟูพลังและแรงบันดาลใจในการทำงาน โดยเนื้อหานะคะหลักจะครอบคลุมดังนี้ค่ะ การสังเกตและตระหนักถึงสัญญาณ burnout ที่ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์และจิตใจ วิธีการจัดการอารมณ์และแรงกดดัน เพื่อให้ผู้นำสามารถทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ การสร้างภาวะผู้นำที่มีความหมาย ที่เน้นการดูแลทีมและสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดี แนวทางปฏิบัติ 7 วิธี เพื่อฟื้นฟูพลังภายในตนเอง และสร้างแรงบันดาลใจอย่างยั่งยืนค่ะนะคะ จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียค่ะ จะพูดถึงข้อดีก่อนนะคะ 1. เนื้อหาปฏิบัติได้จริง มีแนวทางชัดเจนสำหรับการฟื้นฟูพลังและจัดการ Burnout ไม่ใช่แค่ทฤษฎีค่ะ 2. ตัวอย่างและเรื่องเล่าชัดเจนทำให้ผู้อ่านเห็นภาพเข้าใจง่าย และสามารถเชื่อมโยงกับสถานการณ์จริงของตนเองได้ค่ะ 3. ภาษาสื่อสารเข้าใจง่าย อ่านง่าย เหมาะกับผู้นำทุกระดับ 4. เน้นการสร้างภาวะผู้นำที่มีความหมาย ครอบคลุมทั้งการดูแลทีม การสร้างแรงบันดาลใจ และการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดี 5. แนวทางฟื้นฟูครบด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านอารมณ์ จิตใจ หรือความสัมพันธ์ในทีม ส่วนข้อเสียนะคะ 1. เหมาะกับผู้นำหรือผู้จัดการที่เหนื่อยล้าโดยเฉพาะคนทั่วไปที่ยังไม่เคยประสบ burnout อาจจะยังไม่ตรงประเด็น 2. บางส่วนอาจซ้ำกับหนังสือพัฒนาภาวะผู้นำอื่นๆ แนวคิดบางอย่างอาจเคยเห็นในหนังสือ Leadership หรือ Self-Help เล่มอื่น 3. ต้องปรับใช้ตามบริบท แนวทางบางข้ออาจไม่เหมาะกับทุกองค์กรหรือทุกวัฒนธรรม ต้องดัดแปลงให้เข้ากับสถานการณ์จริง จุดที่ควรปรับปรุง โฟกัสที่ผู้บริหารระดับสูงมากเกินไป แม้หนังสือจะพูดถึงภาวะผู้นำ แต่หลายแนวทางอาจจะเหมาะกับผู้จัดการหรือผู้บริหารระดับสูง ทำให้ผู้นำทีมเล็กๆ หรือหัวหน้างานทั่วไป อาจนำไปใช้ได้ยาก ตัวอย่างเชิงปฏิบัติยังน้อย มีแนวคิดและกรอบความคิดที่ดี แต่ขาดกรณีศึกษาที่ลงรายละเอียดให้ผู้อ่านเห็นภาพเช่น ขั้นตอนการปรับสมดุลงานชีวิตจริงๆ เนื้อหาซ้ำกับหนังสือ Self-Help ด้านผู้นำเล่มอื่นๆ หลายประเด็นเช่น การดูแลสุขภาพจิต การสร้างความสมดุลชีวิต การสื่อสารกับทีม เป็นหัวข้อที่พบในหนังสือผู้นำเล่มอื่นอยู่แล้ว ทำให้จุดแตกต่างยังไม่ชัดขาดการอ้างอิงเชิงวิชาการหรือข้อมูลวิจัยที่แข็งแรง บทเรียนส่วนใหญ่เน้นจากประสบการณ์ของผู้เขียน ซึ่งมีพลัง แต่หากเสริมข้อมูลวิจัยด้านจิตวิทยาองค์กร หรือข้อมูลเชิงสถิติ จะเพิ่มความน่าเชื่อถือได้มากขึ้น การนำไปใช้ได้จริงในวัฒนธรรมต่างๆ หลักการเขียนจากประสบการณ์การทำงานในองค์กรอเมริกัน บางแนวอาจไม่สอดคล้องกับบริบทการทำงานในเอเชีย หรือประเทศที่มีระดับสูง ข้อเสนอแนะ เสริมกรณีศึกษาเชิงลึกหรือว่า Case Study เพิ่มเรื่องราวจากองค์กรหลากหลายรูปแบบ ทั้งธุรกิจขนาดเล็กและขนาดใหญ่ หรือองค์กรไม่แสวงหากำไร เพื่อให้ผู้อ่านนำไปปรับใช้ได้ง่ายขึ้น ผสานข้อมูลวิจัยเชิงวิชาการ ควรมีงานวิจัยด้าน Burnout ความผูกพันพนักงาน หรือข้อมูลด้านประสาทวิทยาศาสตร์ เพื่อเสริมความน่าเชื่อถือและทำให้เนื้อหามีความเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ สร้างเครื่องมือปฏิบัติ เช่น แบบประเมินระดับ Burnout Checklist การฟื้นฟูพลังใจ หรือกรอบการตัดสินใจที่ผู้นำสามารถนำไปใช้กับทีมได้ทันทีค่ะ จุดที่น่าสังเกตหรือข้อจำกัดนะคะ หนังสือเน้นผู้บริหารและผู้นำที่เหนื่อยล้า จึงไม่อาจตรงกับผู้อ่านทั่วไปที่ยังไม่เคยประสบ burnout ที่อย่างรุนแรง บางบทนะคะอาจดูซ้ำซ้อน หนังสือพัฒนาภาวะผู้นำหรือ Self Leadership เล่มอื่นๆ แนวทางบางข้อนะคะอาจปรับให้เหมาะกับบริบทองค์กร หรือวัฒนธรรมของแต่ละประเทศ ความคิดเห็นส่วนตัวของดิฉันนะคะ ดิฉันมองว่า Burn Out to Lit Up เป็นหนังสือที่ให้กำลังใจและเครื่องมือจริง แก่ผู้นำในการจัดการความเหนื่อยล้า ทำให้เข้าใจว่า Burn Out เป็นเรื่องปกติไม่ใช่ความล้มเหลวค่ะ วิธีการฟื้นฟูที่นำเสนอ เช่น การตั้งเป้าหมายใหม่ การสร้างสมดุลชีวิต และการจัดการอารมณ์ สามารถนำไปปรับใช้ได้จริง เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองและทีม พร้อมกับรักษาสุขภาพจิตไปด้วยค่ะ 04 การนำไปประยุกต์ ฟื้นฟูพลังและแรงบันดาลใจของผู้นำ ผู้นำที่รู้สึกเหนื่อยล้าหรือ Burnout สามารถนำแนวทางหนังสือไปปรับใช้ เช่น การตั้งเป้าหมาย การจัดการอารมณ์ และการหาความสุขเล็กๆในงาน เพื่อกลับมามีพลังในการนำทีม สร้างภาวะผู้นำที่มีความหมายและยั่งยืน ใช้แนวคิดหนังสือเพื่อพัฒนาการสื่อสาร การฟัง ความสัมพันธ์กับทีม ช่วยสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่เชื่อมโยงและเข้มแข็ง ทำให้ทีมมีแรงจูงใจ และทำงานร่วมกันได้ดี จัดความเครียดและแรงกดดันในงาน นำเทคนิคจัดการอารมณ์และความเครียดไปใช้เช่น การรับมือกับงานหลายด้านพร้อมกัน หรือการควบคุมความโกรธ เพื่อให้การทำงานมีประสิทธิภาพและลดความเสี่ยง Burnout พัฒนาตัวเองและทีมอย่างต่อเนื่อง หนังสือเสนอแนวทางฟื้นฟูตัวเองและสร้างแรงบันดาลใจเช่น 7 วิธีปฏิบัติ สามารถนำไปฝึกในชีวิตประจำวันได้ นำไปปรับใช้ในการสร้างแผนพัฒนาภาวะผู้นำให้ตัวเองหรือทีม สร้างความสมดุลชีวิตและงาน แนะนำให้ผู้นำจัดระดับความสำคัญในงานและชีวิตส่วนตัว นำไปปรับใช้เพื่อลดความเครียดส่วนบุคคล และสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แรงบันดาลใจสำหรับองค์กรและการอบรม สามารถนำไปใช้เป็นคู่มือ หัวข้อการอบรมผู้นำในองค์กร ใช้เป็นกรณีศึกษา ให้ผู้นำรุ่นใหม่เรียนรู้กับวิธีรับมือ Burnout และสร้างทีมที่มีประสิทธิภาพ สรุปนะคะ หนังสือ Burn Out to Lit Up โดย Daisy Archer Dominguez ช่วยให้ผู้นำตระหนักถึงสัญญาณ Burnout ทั้งร่างกาย อารมณ์ พร้อมแนวทางจัดการความเครียดและอารมณ์ เพื่อรักษาสมดุลชีวิตและงาน สอนการสร้างภาวะผู้นำที่มีความหมายและแรงบันดาลใจให้ทีม และเสนอวิธีฟื้นฟูพลังภายในตัวเอง ผ่านการตั้งเป้าหมายใหม่ การจัดการอารมณ์ และเติมแรงบันดาลใจอย่างยั่งยืนค่ะ จบการเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ และสวัสดีค่ะ